รู้สึกดีไหม
ฮะ
กิมอีไดดิสกะเพราะว่ารู้สึกดีไหมใช่ไหมอะไรประมาณอีไดดิส ไหมอะไรแบบนี้ป่ะ
เหรอ
คิมูจิไดดิสคิโมจิไดดิสกะ คิโมจิอีไดดิสกะแปลว่า
อี
คุณรู้สึกดีไหมอะไรแบบเนี้ย
อีเลย
อะไรประมาณนั้นอะ เพราะว่าบูตาคิโมจิ อีได
いいですか ไม่รู้เหมือนกันอะที่อีแปลว่าดีอะ
สกะ เดสกะเพราะว่ามันถามอะไรสักอย่าง
いいですかดีไหม
อ้าวว่าดีไหม
いいですかถ้าถามว่าแบบいいですかก็คือแบบดีหรือเปล่าอะไรเงี้ย
โอ้โห ดีหรือเปล่าอ๋อเพราะว่าหมูกิมจิมจิดีไหมพูด
เดส อีแปลว่าดี ไม่รู้
<laughs> เอาไปพูดกับทุกคนเอาไปพูดกับทุกคน
<laughs> ลืมแล้วอ่ะว่า แต่ถ้าถามว่าอะไรดีไหมอะไรเงี้ย
บูตาคิโมจิได้
ถ้าถามว่าอันนั้นดีไหมก็それはいいですかก็คือดีหรือเปล่า
ฮะอะไร
それはいいですか
สารวะ
それはそれそれ
โซเรโซเร
เอ้ยไม่ใช่ それそ
พูดเหลือเกินภาษาญี่ปุ่นเนี่ย
それโซโซโซ
ยุ่งเฮ้ย
โอ
เฮ้ย้
จำไม่ได้
เสียง
จำไม่ได้แล้วอ่ะ
อะไรเสียงอะไรอีก
จำไม่ได้
โซเดสอะไรแล้วโซเดสกะเพราะว่าอะไร
そうですかหรอ
ไปลุยลุยลุย
จริงเหรอ
อืม
ให้そうですใช่เย้ชิไกมัสไม่ใช่
อ๋อให้โซเดส
ใช่ค่ะ
อ๋ออันนี้ได้อันนี้ได้ยินเยอะ
ถ้าไม่ใช่ก็เย้ชิไกมัสชิไกมัสไม่ใช่ชิไกมัส
อ๋ออันนี้ก็ได้ยินบ่อย
ได้ยินบ่อยเหรอ
เออ
อ๋อ
อะไรนะให้ไอ้โซเดสกาได้ยินบ่อยมากอะ
そうですかใช่เหรอ
แต่ส่วนมากจะไม่ได้ยินในโทนเนี้ยส่วนมากจะได้ยินเป็นแบบ โซเดสกา แบบ ผู้ชายพูดอะ
อ๋อ
เราไม่รู้ว่า
เฮ้ยกินแล้วอย่าทิ้งไว้อย่างนี้เดียวเก็บดิ
อืมอืมอืม โอ๊ย
สอนอยู่ญี่ปุ่นวันละคำ
พี่เทมอาจจะ ได้คำศัพท์เยอะกว่าน้อง
เหรอ
อีกมั้งไม่รู้
ไม่หรอกเห็นว่า โซเดสกา
มันไม่มีที่ทิ้งแล้วอ่ะ
เออเนอะโซเดสกา โซเดสกา ถ้าครูอะไรนะ ครูโฮเซ่ดูอยู่คงขำมากเลย <laughs> พรุ่งนี้มัน มาเลย กินทีละครึ่งหนึ่ง
เก็บ ป้า
そうですか
เฮ้ย
เอ๊ะเนี่ยถ้าถามว่านั่นคืออะไรแปลว่าคือพูดอะไร
อันนี้นะ
มันพูดได้เหรอ
ก็ถ้าถามว่านั่นคืออะไร อ่าโคโควา ก็คือต้องถ้าถามอันนั้นใช่ไหมก็ต้องเป็นโซ โคอิสโค
โค
โซเรวะ
โตโค
ถ้าถามว่าไง อันนั้นใช่ไหม それは何ですか
สโกเดวะ
อะไรนะ
โกเดวะ
ก็คือโซเรก็คืออันนั้นโซเรวะ
โซเด
โซเรโซเรวะ
โอ้อะไรคือ หกอันเนี่ย
それは
何ですか
何ですかそれは何ですか
เออ
それは何ですかว่านั่นอันนั้นคืออะไรเดี๋ยวให้ต้องไปจดไว้เดี๋ยวให้ไปจดเดี๋ยวนะ
อะไร เออ
เดี๋ยวต้อง
ถ้าเป็นอันนี้ใช่ปะล่ะ
อยากรู้มาก
คือมันจะมีอันนี้อันนั้นอันโน้นใช่ปะถ้าเป็นอันนี้ก็ถ้าคือเราถืออยู่อ่ะเราจะเป็นโคเร โคเรคืออันนี้โซเรคืออันนั้นไม่ใช่ปะวะ
อืม
เออถ้าเป็นอาเรวะก็คืออันโน้น
อืมอันนั้น
ก็เหมือน
มีหลายอันนะ
อาเรวะอะไรอย่างเงี้ย
อะไรว่าอะไรนะそうですかอะ
คือถ้าไกลทั้ง
เขาเวฟปุ๊บเราเดินหนี
ถ้าไกลทั้ง A B สมมติ
อย่าเวฟเลยขอร้องอย่าเวฟเลยครับ
A กับ B ใช่ปะถ้า
อืมอืม
ยอม
ไกลตัวทั้งคู่จะเป็นอาเร
อะไร
อาเรวะ
อ๋ออันนู้นอะไร
แต่ถ้าเป็นใช่แต่ถ้าสมมติว่าอันนี้แอนถืออยู่ไงแล้วถ้าพี่เทมถามแนนเจอใช้โซเร
แล้วแทนจะแทนละ อืม それอะไรนะそれ
โซเดียมาคุม
โซเรวะ โซเรวะนั่นเดสกา
それは
เออเดี๋ยวมา
何ですかそれは何ですか
เออ
อ่าเดี๋ยวต้องอยากรู้ว่าเดี๋ยวไปจดเดี๋ยวต้องไปจด
อยากรู้ความหมาย
แต่ถ้าเราถืออยู่ใช่ปะเราก็จะถามว่าอันนี้คืออะไร
เดี๋ยวจะ ถ้าเทมเองถืออยู่แล้วเทมจะถามคนอื่นว่าอันนี้คืออะไร
ก็คือโคเรวะ
これは
จบ
นั่นเดสกา
何なんですかこれは何ですかかต้องแบบมีกานะそれは何ですか
ถ้าเติมน่ารักนะก็
สวานั้นเดสกา
それは何ですか
อาโน อาโนโคเรวะนั่นเดสกาอะไรอย่างเงี้ยอาโน
มันฟัง
あのอะไรนะ
เอ
あの
อ อาโน
あの
แปลว่าอะไร
あのผมว่าแบบ
แบบ
あのโอ้
เอิม
เดี๋ยวต้องไปให้ไปจดไว้มันแบบมัน
แล้วว่า
useful มากอะ
เราได้รู้เรื่องไงว่าแปลว่าอะไร
อยากรู้ภาษาญี่ปุ่นมากมันเป็นภาษาที่เท่มากอะ
เนาะ
จริงๆคือแบบแทนว่าแบบ
ได้นิดหน่อย
ไปเล่นเป็นพระเอกเลยวะ
คือไม่รู้นะ เอ้ยใช่ เอ้ยใช่คือแทนว่าแบบไม่รู้เลยอาจจะเพราะว่าแบบพูดภาษาอังกฤษมาตลอดใช่ตอนฟังคนพูดไทย ที่แบบเป็นไทยแบบสำเนียงแบบอีสานหรือใต้หรือเหนืออะไรแบบเนี้ยมันฟังเป็นเท่มากไงแล้วเราฟังแบบญี่ปุ่นอะการที่มันเป็นแบบ มันแบบแล้วยิ่งเสียงแบบผู้ชายมันแบบลึกๆอ่ะมันเท่อะ
น้องก็จำไม่ค่อยได้หรอก
นี่เรียนจากไหน
เรียนแล้วลืมแล้วโอ้ยนี่มันเป็นบทที่สองเลยนะง่ายมากเลยเรียนที่ไหนหรอก็เรียนที่มหาลัยด้วย
อ๋อมหาลัยโหถ้าจะหาลัยอังกฤษสอนนะมันเรียนตั้งนานเลย
เคยเรียนตอนมปลายแต่ลืม มีเรื่องภาษา
อ๋อ ไม่ต้องเรียนหรอกฝรั่งเศสสเปนนะเลย
ไม่ต้องเรียกดีมนะ
อาโซโค
อะไรนะอะไรนะ
อยากเรียนมากเลย
อาโซโค
จะเรียกนะใครข้าวโพดอ่ะ
อ๋อเขาสอนเป็นแบบ intensive class เลยเหรอว่าแบบว่านี่อันนี้คือแค่แบบอาทิตย์ละ
พี่บีมไม่เอาพี่บีม
แค่แบบเราไปเรียนแบบว่าไปลงเรียนอะไรเงี้ยแต่ว่าแนนเคยเรียนตอนมปลายก็คือเคยเรียนตอ
ครั้ง อืม
อย่าไปร่วมห่วงเขา
น มปลายอะ
เราเวฟใหม่ของเราเองไม่ใช่
มปลายอายุเท่าไหร่
16
อ๋อ
17อะไรเงี้ยเรียนก่อนเข้ามหาลัย
ตอนนี้อยู่เท่าไหร่เนี่ย20
20
อ๋อ4 ปีมาแล้วเหรอยังจำได้ก็ดีนะ
ก็แต่ว่าเรียนแบบว่าไม่ได้เรียนลึกอะเรียนเรียนเรียนเลิกเลิก
คือถ้าไปญี่ปุ่นนี่เอาตัวรอดได้ใช่ปะ
อร่อยแล้วเก็บไว้ในใจ
มั้ง
ยังไม่เคยลอง
<laughs> แต่ไม่เคยลอง
อ่ะ
อร่อยเก็บไว้ในใจอย่างเดียวไม่ต้อง
อยากเรียนมากอะ
action
ยิงมันยิงมัน
ไม่เอา
เอาไว้อ่ะ
ติดโอ๊ยไม่เอาละ
เอ้าทำไมอ่ะ No
Oh my
พี่เจลอย่าทำอย่างนี้กับ
god
ไม่เอา
หนู
อะไรกันอะ
อิ่มแล้วจริง
เอาอะไร
เอาแนะนำตัวบ้างง่ายๆ
เทมอะไรนะเทมเดส
ใช่ใช่ ก็私はเทมです
วาตาชิวะ
私แปลว่าฉัน
วาตาชิวะเทมเดส วาตาชิวะเทมเดสเทมเดส
ว่าเป็นส่วนเต็มๆเหมือน is am are อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมาฮะ
私はเทมです
วาตาชิวะนี่บอกว่าฮัลโหล เอ้ยไม่ใช่
私แปลว่าฉันว่าเหมือน
อ๋อ
is am are เป็นส่วนเติมเต็มว่า
แต่ถ้าจะพูดเต็มๆแบบฮัลโหล my name is ก็
ฮัลโหลก็ถ้าเจอกันครั้งแรกก็จะใช้คำว่าฮาจิเมะมาชิเตะก็คือยินดีที่ได้รู้จักเหมือนคำ
こんにちはทำ
ฮาจิเมะมาชิเตะ
ฮาจิเมะมาชิเตะ
ฮาจิเมะ
ฮาจิเมะมาชิเตะ
มาชิเตะฮาจิเมะมาชิเตะ私はเทมですก็คือผมชื่อเทมครับ私はเทมです
แต่แป๊บหนึ่งนะท่านจะไปเอาโน้ตบุ๊กมาแป๊บหนึ่งให้อยากจดมากแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
และ <laughs> เป็นนึงนะ ค่ะ
กลัว